ฮัลโหล 안녕 สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้อยู่กับมามีอีฟนะคะ ก็ vlog วันนี้เนี่ยมีความแบบตุ๊มๆต่อมๆนิดนึง <laughs> ก็เพิ่งกลับมาจากเที่ยวน่านนะคะ ประมาณ 3 วันที่แล้ว ก็รู้สึกว่าวันนี้มีอาการแบบบอกไม่ถูก คือไม่ใช่อะไรหรอกแบบอากาศมันเปลี่ยนด้วยส่วนหนึ่งนะคะ แล้วก็เมื่อคืนนอนแบบหนาวขดอยู่อย่างเงี้ย แบบไม่ได้ห่มผ้า เพราะว่าลุกไปกล่อมวิกเตอร์ แล้วก็หลับไปกับลูก แล้วก็ผ้าเพ้ออะไรก็ไม่ได้ห่ม แล้วตื่นมาก็มีความแบบเจ็บคอนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยคิดว่าเราควรที่จะต้องไปตรวจโควิดดีกว่า เพื่อความมั่นใจ เพื่อความแน่ใจในการใช้ชีวิตนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวอีก 2-3 วันเนี่ย อีจะต้องมีไปงานอีเวนต์ด้วย มันก็ต้องพบปะผู้คนเนาะ คือถ้าเกิดอะไรขึ้นมาเนี่ย เราก็จะได้ไม่เอาเชื้อไปแพร่ต่อเนาะ แล้วก็ตอนเนี้ยคนติดเยอะมาก คือยอดพุ่งแบบ โอ้ my god โดยเฉพาะสายพันธุ์ใหม่อย่างโอไมครอนนะคะ ที่บางคนก็มีอาการ บางคนก็ไม่มีอาการ ซึ่งเอาจริงๆแล้วอะถึงอาการจะไม่รุนแรงมาก แต่ว่าไม่เป็นก็ดีที่สุดถูกไหม และตอนนี้ที่บ้านนี้แบบเป็นครอบครัวขยายนะคะ ทุกคนก็อยู่กันเยอะขึ้นนะ ตั้งแต่มีเจ้าตัวเล็กใช่ไหม มีวิกเตอร์มาก็คุณตาคุณยายก็มาอยู่ด้วยนะคะ คือมันไม่ใช่ชีวิตแบบว่าวัยรุ่น2คนสามีภรรยาอีกต่อไปอะไรแบบเนี้ย เราเป็นแม่คนนะคะ เราก็ต้องดูแลตัวเองให้ปลอดภัยอยู่เสมอ ก็วันนี้เลยคิดว่าเดี๋ยวจะไปตรวจให้จบๆนะคะ เพื่อทุกคนในครอบครัวเนาะ แล้วก็เราเองเนี่ยจะได้สบายใจด้วย โอเค ก็เดี๋ยวก่อนไปลงไปกินก๋วยเตี๋ยวก่อน วันนี้คุณตาทำก๋วยเตี๋ยวไว้ให้
ยาย
ใครร้องไห้
ยายครับ
ไม่ร้องนะ ไม่ร้องแล้วคนเก่ง ร้องไห้ตาไม จะหายายเหรอ ยายเข้าห้องน้ำ น้องวิกเตอร์กินข้าวกับมามิหน่อยครับมาโชว์ที่ทำไงกินยังไง
โอ้โห
อ้าวโอ้โห เก่งมาก very good เลยลูก มันจะให้ลูกกินได้แต่ละคำเนาะ โอ้โห เชียร์กัน ยิ่งกว่าเชียร์มวย โอ้โห ต้องหลอกล่อทุกวิธี ที่จะทำให้นางกินข้าวได้ กินอิ่มแล้วค่ะ ได้เวลาเดินทางไปตรวจ ปะปีกลัวไหมว่ามามีจะเป็นอะ
กลัว แต่หยกไม่เป็นนะหยกตรวจแล้ว
ตรวจแล้วยังไม่เป็นแล้วก็เหลือมามีนี่แหละมามียังไม่ได้ตรวจ ก็เดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะเดินทางไปที่ WinMed Lab นะคะ เป็นการตรวจ RT-PCR นะ ซึ่งผลเนี่ยก็จะแม่นยำกว่าการตรวจ ATK เองที่บ้านนะคะ เพราะว่าบางทีเราแยงจมูกเนี่ยมันไม่ลึกพอเนาะ มันก็อาจจะทำให้ผลที่ได้เนี่ยคลาดเคลื่อนนะคะ เพื่อความชัวร์ไปตรวจที่ lab ค่ะ
Who is ready to fight with us?
มาถึงแล้วค่ะ Winmed Lab นะคะเลิศมากทุกคน คือที่นี่เนี่ยเขาตรวจโดยบุคลากรทางแพทย์ผู้เชี่ยวชาญนะคะ แล้วก็มีบริการ Drive Thru ด้วย ซึ่งอันนี้เนี่ยดีมากๆเลย เพิ่งเปิดเมื่อวันที่ 1 กุมภานี้เองนะคะ คือถ้าใครที่ไม่อยากลงจากรถนะคะ แล้วก็ต้องการความเป็นส่วนตัวไม่อยากลงไปวุ่นวายอะไรอย่างเงี้ย คือดีมากตอบโจทย์ และส่วนตัวรู้สึกว่ามันเป็นการแบบลดการแพร่เชื้อด้วยนะ ก็จะเป็นการตรวจแบบ RT-PCR นะคะ รู้ผลภายใน 24 ชั่วโมงไวมาก แล้วก็ที่นี่เนี่ยเขามีห้องแลบที่ได้มาตรฐานด้วยค่ะ ตรวจได้ทุกสายพันธุ์เลยนะคะ รวมไปถึงสายพันธุ์ใหม่โอมิครอนด้วย คือเราสามารถมั่นใจในผลการตรวจของเขาได้เลยนะที่นี่ แล้วก็สำหรับใครที่ต้องเดินทางไปต่างประเทศนะ ก็มาตรวจที่นี่ได้เหมือนกัน เขามีออกใบรับรองผลการตรวจให้นะคะ Medical Certificate of COVID-19 Testing รับผลได้ภายใน 24 ชั่วโมงนะคะ เราจะรับผลทางไลน์ก็ได้นะ ทางอีเมลก็ได้ หรือว่าจะทาง SMS ก็ได้นะคะ ถือว่าสะดวกมากๆเลยนะทุกคน แล้วก็อยู่ในซอยนี้ก็ถือว่าไม่วุ่นวายนะคะ ขับรถมาได้ค่ะ เดินทางสะดวก โอเค ตอนนี้ก็ถึงเวลาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปตรวจกัน นี่นะคะเข้ามาตรงนี้จุดที่2อาจจะเป็นจุดลงทะเบียนนะ ทุกคนก็จะเห็นใช่ไหมว่าเขามี QR code ไว้ค่ะ ถ้าใครที่ไม่ได้จองมาก่อนนะคะ ก็สแกน QR code ลงทะเบียนให้เรียบร้อยค่ะ แล้วก็จ่ายเงินออนไลน์ได้เลยนะคะ แต่ว่าอย่างอีฟอย่างเงี้ยก็คือจองมาแล้วนะ ตรงนี้เราก็ข้ามไปนะคะ เราจองจ่ายเงินมาเรียบร้อยแล้วอ่ะเดี๋ยวเราไปต่อจุดที่3กันเลย เรียบร้อยค่ะ โอเคค่ะ <laughs> เรียบร้อยค่ะ รวดเร็วมาก ค่ะ ที่ใส่หน้ากากนะคะ ทุกคนไม่ถึง5วินะคะ เสร็จแล้วเรียบร้อย <laughs> โอเค เรียบร้อยค่ะ ทุกคนถามว่าเจ็บไหม มันก็ไม่ได้เจ็บขนาดนั้น แต่ว่าแน่นอนละว่ามันแบบมันมีความลึกมากกว่าที่เราตรวจ ATK เองที่บ้านอะเพราะว่าอันนี้แบบเขาเชี่ยวชาญเขาก็จะพรึบพรึบพรึบแป๊บเดียวนะคะ โอเค ก็โดยก่อนมานะคะ อย่างที่บอกว่าอีฟจองคิวมาแล้วนะคะ ทาง LINE แอดคือมันสะดวกมากทุกคนเราก็ชำระเงินมาแล้วเรียบร้อยนะคะ แค่ 1,800 บาทค่ะทุกคน ตอนนี้เขามีโปรโมชั่นอยู่นะคะ จาก 2,500 บาทเหลือแค่ 1,800 ถือว่าโอเคมากคุ้มมากเลยนะคะ ก็ใครที่อยากมาตรวจเพื่อความชัวร์ของตัวเองแล้วก็ครอบครัวนะคะ ก็แอดไลน์ได้เลยนะ มาทาง LINE แอดนะคะ WinmedLaboratory เดี๋ยวจะใส่ลิงก์นะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะเขียนรายละเอียดไว้ให้ใน description box อีกทีหนึ่ง แต่ถ้าสมมุติว่าแบบเฮ้ยตรวจมาแล้วแบบเจอเชื้อขึ้นมาทำยังไงนะคะ ก็ไม่ต้องตกใจนะคะ หรือว่าตกใจได้แต่ว่าต้องมีสตินะคะ ก็ที่นี่นะเขาแบบมีทั้งโรงพยาบาลนะคะ แล้วก็มี hospital ในเครือนะคะ ถ้าเราพบว่าเฮ้ยเราติดโควิดเนี่ยเราก็สามารถไปนอนพักรักษาตัวได้ แต่ว่าถ้าใครที่ไม่อยากเดินทางนะคะ แต่ว่าอยากตรวจโควิดเนี่ยค่ะ เราก็สามารถสั่งซื้อ ATK ได้นะคะ ก็สั่งผ่าน LINE MAN ได้เลยสะดวกมากๆ ตอนนี้นะคะเราก็กลับไปรอผลที่บ้านนะทุกคนก็ใช้เวลาไม่นานนะคะ เดี๋ยวเรามาลุ้นผลกันตุ้มๆต่อมๆมากมาย <laughs> โอเค ตอนนี้อยู่ที่ออฟฟิศนะคะ มามีมาเคลียร์งานนะ ก็เพิ่งเสร็จงานนะคะทุกคน เดี๋ยวไปแพ็คของต่อนะคะ <laughs> ก็วันนี้มีต้องเอาของไปส่งนะ โอเค ตอนนี้ถึงบ้านแล้วนะคะ เมื่อกี้คุณพี่ไปรษณีย์มารับของที่ออฟฟิศไปแล้ว
ที่อะไรแล้วหนูเล่นตะหลิวเหรอลูกทำกับข้าวเหรอครับยังกัดไม่เอาแล้วกัดตะหลิวซิลิโคนแทนไปกินไข่เจียวกันมาลูกมา
เตอสัญญาณ วิเตอร์ป้อนยายเร็ว
ยายกินแล้ว
อร่อยไหมอร่อยไหม สรุปยายกินเยอะกว่าหลาน <laughs> อร่อยไหมไข่เจียวนมแม่ กินไปเล่นไป ถึงบ้านทักทายลูกเสร็จนะคะ เดี๋ยวมามีจะมา unbox ของข้างหน้าบ้านให้เรียบร้อยก่อนแล้วก็ค่อยเอาเข้าบ้านนะคะ ทุกวันก็จะมีพัสดุมาจากแบรนด์ต่างๆ แล้วก็รวมถึงของที่สั่งเองด้วยค่ะ <laughs> อีฟก็จะให้เขาวางเอาไว้ข้างหน้าเลยนะ แล้วก็ให้ตากแดด แล้วก็เอามาฉีดแอลกอฮอล์อะไรอย่างนี้ให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็แกะแล้วก็ค่อยเอาเข้าบ้าน เดี๋ยวเปิดพัดลมก่อนทุกคน คือสภาพพัดลมอะเสียบปลั๊กไว้ที่บ้านแล้วแบบฝนมันตกแล้วเปิดทิ้งไว้แล้วแบบไม่เห็นทุกคนแล้วแบบหยกอะกลับมาพอดีแล้วเจอว่าไฟมันลุกที่ปุ่มตรงเนี้ยคือแบบไม่อย่างนั้นไฟไหม้บ้านไปแล้วอะตานะคะ ซ่อมได้ทุกอย่างคุณตาก็ซ่อม <laughs> แล้วก็เอาอันนี้มาห่อไว้ไม่ให้น้ำมันเข้าอีกนะ มาจาก Dior นะคะ เดี๋ยวอันนี้เราเอาไว้ไป unbox ใน IG กัน แล้วก็อันนี้นะคะ สั่งไฟสตูดิโอมาใหม่ ชอบซื้อไฟซื้อไปเรื่อย อันนี้เสื้อผ้าของน้องวิกเตอร์ น่ารักไหม เป็นคอลเลกชันใหม่นะคะของทิวลี่มิลลี่ นี่ จาก Hourglass นะคะ เป็น Vanish Airbrush Primer น่าใช้มาก แล้วก็มีรองพื้น แล้วก็มีตัวคอนซีลเลอร์นะคะ ที่ใช้อยู่แล้ว โอเค เดี๋ยวเราเอาไว้มาลองแล้วเดี๋ยวทำรีวิวให้ดูกัน พี่ฟู พี่ฟู เนี่ยมีแต่คนถามถึงเราอะในคลิปอะว่าพี่ฟูไปไหน พี่ฟูนะคะก็จะมายุ่งกับของมามีทุกครั้งเลยนะคะ เวลาที่มามีแกะของค่ะ พี่ฟูอยู่ดีสบายดีนะคะ แล้วก็กล่องต่างๆนะคะ ที่แกะออกมาเนี่ย พี่ฟูก็คือเข้าไปเล่นทุกครั้ง ทำอะไรอะเราอะอ้าวนั่น <laughs> ข้าออกมาเล่น เธอเป็นหมาเหรอพี่ฟู เธอเป็นหมาปอมเหรอ เฮ้ย กินไม่ได้ พี่ฟูกินไม่ได้ กินไม่ได้อันตรายมาก เก็บเลย เก็บเลย หมามีไม่ให้เล่นแล้ว พี่ฟู ยายพาไปอาบน้ำมาแล้วครับเฮ้ยแต่งตัววิกเตอร์แต่ละทีเหนื่อยมาก เธอจะแต่งตัวง่ายๆหน่อยไม่ได้เหรอลูก เอายืนโชว์สิ เก่งมากเลยก็ยืนได้แล้วนะคะ โอ้โห ยายปาดผมให้เรียบแป้เลยนะ เป็นทรงบาร์โค้ดเลยนะ ยังไงบาร์โค้ด เอาอีกไหนขอยายอีกสิ ขอยายกินพูดว่าอะไร มัมมัม
<laughs> มัมมัม เขินกล้องอะเราอะจับปูดำ <laughs> น้ำมันคิสคิสแล้ว <laughs> จะพูดหน่อย
นั่นนั่นนั่น
มัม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 
นี่เร็ว
นี่เลย มามีจะจับวิกเตอร์แล้วนะ
เร็ว
นี่ดูเด็กพิสดารเนี่ย <laughs> เธอเห็นกล้องแล้วเธอก็ยิ้ม แม้ว่าหัวของมันจะไปชนกับกิ่งไม้ก็ตาม ฉันต้องสวมหมวกกันน็อกเพื่อปกป้องหัวของฉัน ตอนนี้วิกเตอร์หลับแล้วนะคะ โอ้ยกว่าจะหลับวันนี้ แม่เกือบหมดแรงไปกับลูกด้วย ตอนนี้ก็ลงมานั่งทำงานต่อนะคะ แล้วก็เดี๋ยวรอผล พรุ่งนี้เช้าได้รู้แหละ นั่งลง นั่งลง สวัสดีครับ สวยๆ ขอมือ สวัสดีครับ เก่งมากอีกข้างหนึ่งพี่ฟูสองขา เก่งมาก ดู เดี๋ยวนี้หวัดดียากเย็น ทุกคนอีเมลเด้งเข้ามาแล้วเมื่อกี้ โอ้ยตื่นเต้น ไม่พบสารพันธุกรรมของเชื้อไวรัสโคโรนา เย้ เรารอดค่ะทุกคน เตอร์แบบนี้ไม่เป็นโควิดเลยแบบนี้หอมหนูได้แล้วนะวันนี้นะหอมหน่อยหอมหน่อย เอ๊หอมเลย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 โอ้หอมชื่นใจหอมชื่นใจหอมชื่นใจเนี่ยหอมนี่
หนีเร็วหนีเร็วหนีเร็ว
มามีจะจับพ่อแล้วนะ นี่ค่ะฉลองนะคะ ไม่ติดโควิด ออกมาซื้อชาเขียวกิน แม่ได้กินชาเขียวและอารมณ์ดีแล้วไปกินไหม ทุกคนแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ ลืมบอกทุกคนสามารถดูผลตรวจในหมอพร้อมได้เลยนะคะ อย่างของอีฟอะก็คือเข้าไปดูทางไลน์ใช่ไหมแล้วก็ดูตรงผลตรวจ RT-PCR นะคะ เขาก็จะขึ้นรายงานผลมาเลยนะ ติดตามผลง่ายดูง่ายสะดวกมากๆเลยนะคะ ก็แม่ๆคนไหนที่แบบว่ารู้สึกว่าตัวเองแบบเริ่มมีอาการนะคะ หรือว่าเดินทางไปเที่ยวมาแบบไปต่างจังหวัดหรือต่างประเทศมาอะไรเงี้ยอีฟว่าก็ไปตรวจดีกว่าเนาะเพื่อความแน่ใจเพื่อความชัวร์นะคะ แล้วก็ทุกๆ 2-3 วันอาจจะตรวจซ้ำอีกทีนึงนะคะ โดยการตรวจ ATK เองที่บ้านเนี่ยแหละ อย่าลืมว่าการรักษาสุขภาพนะคะสำคัญมากที่สุดยิ่งเราเป็นแบบหัวหน้าครอบครัวเนาะเป็นเสาหลักนะคะ เราก็ต้องยิ่งดูแลตัวเองให้ดีกว่าเดิมนะ ก็ยังไงวันนี้มันมีต้องขอลาไปก่อนนะคะ ทุกคนวันนี้ต้องไปเตรียมงานนะคะ เรามีช่วยเชฟ มี product ใหม่ค่ะ ก็นั่นแหละเนาะรอติดตามกันนะคะ ทุกคนวันนี้ลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย อย่าลืมกด subscribe ก็ติดกระดิ่งนะคะ